สวัสดี FC ทุกคนนะผม วันนี้พา FC มากิน ร้าน ดวงเจริญ ยำนะผมเป็นยำปูม้านะตัวละ25 บาท ตัวละกี่บาทก็ครับ25
ตัว25ครับ
ตัว25ก็ครับผม ตัว25 5ตัว100อีกโอ้โห สวัสดีพ่อค้ากับแม่ค้าด้วยนะครับผม นี่ ลูกค้ามาถึงก็เลือกได้เลยนี่
มาถึงเลือกได้เลย
เลือกได้เลยหรือเลือกใส่ตะกร้าได้เลยครับผม ร้านก็จะมีหอยนางรมด้วยนะผม มียำแค่3อย่างเองนะแต่ขายดีนะบอกเลยร้านเนี้ย เนี่ยแม่ค้าก็ทำอยู่ด้านใน อันนี้เพิ่งเริ่มนะเนี่ย พ่อค้าเพิ่งจัดร้าน วันนี้เรามาบุกก่อนเลย มืออะไรจะกล้องครับเนี่ยปู <laughs> ปูมืออะไรจะกล้อง
เสาร์อาทิตย์
อ๋อเสาร์อาทิตย์อ๋อ เสาร์อาทิตย์นี่หลายกล้องนะครับ เดี๋ยวให้พ่อค้า เตรียมปูก่อน ส่วนมากลูกค้าก็จะสั่งปูนี่แหละ ก็จะมีแบบ ทั้งลวกและไม่ลวกนะเนี่ย อ๋อ สั่งได้เลยครับผมเดี๋ยวพา FC ไปดูเมนูครับนี่เมนูก็ตามนี้เลยนะ ก็จะเป็นยำมะม่วงนะครับผม ยำปูม้า ยำหอยนางรม แล้วก็ยำกุ้งสดนะครับ เลือกได้เลยนะครับ ตัวละ25 บาท5ตัว100
เอา5ตัวแล้วก็
มี
5ตัวกุ้งสุก
เลือกได้เลย ปูสุกไหมพี่ <laughs> อ๋อสุกแต่กุ้ง อันนี้ชุดละจะบาทไหมคะหอยนางรม100คือเอา100 บาทนะผม หอยนางรมน้ำจิ้มรสเด็ดพร้อมเครื่อง นี่นะครับผม จะประมาณนี้เนี่ย นี่เรามาบุกร้านก่อน
ร้อยเดียวพี่สตรอเบอรี่โลละ100เดียวเนี่ยโลละ100
เลือกเลยพี่เลือกเลยเร็วหวานเลยเอา
ก็เอาก็100เดียวเลือกได้เลย
อ๋อขอตังค์
ร้อยเดียวร้อยเดียวแล้ว
หยิบทำไมอ่ะ พอกูหยิบคว้ามับเลย หวานเลยพี่เลือกเลย
พิกัดก็ ตลาดนัดเรือบินนะร้านก็จะขายทุกวันเลยผมตั้งแต่ บ่าย 3จนถึง2 ทุ่ม 3 ทุ่มนะหรือว่าของจะหมดก่อน แต่ส่วนมากพ่อค้าเตรียมของมาเยอะนะครับ ก็จะมีให้เลือกตลอดนะครับ
ไม่ต้องมองนี่ผมทำเอง เน่าเน่ามาด่าได้เลยมาเปลี่ยน
ร้อยเดียวพี่สตรอเบอรี่โลละ100เดียวพี่จ๋าหยิบได้เลยนะ
ผมครึ่งเงินให้พี่ทุกบาท ถ้าพี่
ป้อนเลือกเลยป้อนนี่ไป
เลือกผมพูดเลยพี่ เราเป็นคนตรงไม่ซีเรียส
ปึ๊บนี่ขึ้นไปแล้ว
3 โล 100อยู่นี่นะจ๊ะ
40 บาทเลยค่ะเลือกเลย
ให้ต้มสองลูกดูว่าหวาน กินเลย
ชิมได้ชิมเลยป้อนเลือกได้เลยนะคะ
ไอ้นี่3 โล 100นะพี่3 โล 100มีแค่นี้นะหยิบเลยสวนเดียวกันหวานเหมือนกันชิมก่อนนะ เอาชิมก่อนคนละลูกหมดแค่นี้นะ
เลือกเลย
เอาชิมเลยชิมเลย
หมดก็ร้อยเดียวนะคะ
ชิมเลยชิมเลย
160 บาท150 บาท
อันนี้เบอร์ 3นี่เบอร์ 4
สตรอเบอรี่โลร้อยพี่มันก็โลกว่ามันก็โลกว่า
พ่อค้า
เนี่ยแกะอย่างนี้
จัดอยู่ฝั่งโน้น
เรา3 โล 4ได้เนี่ยร้อยเดียวร้อยเดียวหยิบได้เลยนะ
จะไปดูวิธีการชำแหละของพ่อค้า
3 โล 100เลือก
บุกหลังร้านก่อน <laughs> ดูวิธีการ ทำปู เรียบร้อย
ร้อยเดียวค่ะแม่ลูกใหญ่ก็จะได้เยอะหน่อยลูกเล็กก็ได้มาก ร้อยเดียวค่ะไหมคะ ร้อยเดียวร้อยเดียวสตรอเบอรี่ร้อยได้เลยนะคะถุงละร้อยเดียว
สั่งเลยนะครับ5ตัว100 บาท ยำให้ฟรี
ร้อยเดียวร้อยเดียว
พร้อมมะม่วง เลือกใส่ตะกร้าได้เลยนะครับ
ขายยังไงคะ เป็นยำ
ยำ
ร้อยเดียวร้อยเดียวหยิบได้เลย
เลือกได้เลย
เอายำยำกระปุก
ยำยำ1กระปุก
ขายยังไง
5ตัว100
ยำเหมือนกัน
ได้ครับยำให้ฟรีครับ เลือกได้เลยครับ
เอาไม่เผ็ดนะคะ เอาหอยหนึ่ง 4 ใบร้อยแล้วค่ะพี่
ใช่ครับ ชุดละ100ครับ
ร้อยเดียว
100 บาท
ได้เลยจ้ะร้อยเดียว
พร้อมเครื่อง
เอาอันนี้ไม่ต้องยำก็ได้
เลือกเอาเลยครับอยากได้ถุงไหน <laughs> ซ้ำกันเบิดครับซ้ำกันเบิด ชุดละ100 บาท นี่
ใส่ถุงมือสิครับ 60 บาทจ้า แล้วหวานหวานเลยจ้ะ40 บาทแม่เลือกเลยอะไรลูกจ้าเลือกเลยจ้ะสตรอเบอรี่กล่องละร้อยไม่ถุงละร้อยเดียวนะ
โอ้ ตอนนี้ลูกค้ายังไม่เยอะ จะพีคช่วง5 โมงนะครับ5 โมงครึ่ง โอ้นี่เป็นกุ้งที่แช่น้ำแข็งกันเนี่ย หอยนางรม
หวานมากนี่หวานมากเลยสตรอเบอรี่ก็ถุงละร้อยจ้ะพี่ร้อยเดียว หยิบได้เลยนะคะร้อยเดียวร้อยเดียวค่ะร้อยเดียว หวานพี่ชิมดิชิมนะคะแอปเปิ้ลอร่อย4 ใบร้อยเลยนะคะ3 ใบร้อย ไม่พิเศษ
พิกัดร้านก็จะอยู่ตรง
สตรอเบอรี่ก็ร้อยเดียวหยิบได้เลย
ซอยที่1เลยนะ
จ้ะเลือกเลย
ตรงข้ามกับป้ายตลาดนัดเรือบิน โอเค
ขายไม่ได้ต้อง
ไป50
3 โล 100ข้างหน้านู่นนะหน้าตะกร้าหน้า
สแกนด้านหน้าเลยค่ะพี่
นี่ลูกค้ามาถึงแล้ว
พี่ร้อยเดียว
พร้อมเลือก
เป็นกล่องละร้อยเป็นถุงละร้อยมาเร็วรีบร้อยเดียวร้อยเดียว อะไรนะ4 โล200เหรอ4 โล
4 โล100นะครับ
60 บาทจ้า นั้นใช่ไหมคะ160 โลร้อยแต่รวมได้นะคะหวานที่ไรเมล็ดจ้าเลือกเลย อมเปรี้ยวหวานที่ชิมมันจะหวานนำจิ้มนะคะ ระวังนะคะพี่จ๋าเลือกเลยจ้าเลือกเลย ร้อยเดียวร้อยเดียว
ส่วนนี้หวานมากมีแรงถือไปเลยนะจริงไม่แกะดู
จ๋าใส่ถุงได้เลยนะคะถุงลูกค้าลูก
มันเอามาไม่เยอะพี่ส่วนนี้เก็บไม่บ่อยพี่ ส่วนนี้เก็บไม่บ่อย
เลือกไปแล้ว
เนี่ยเมื่อวานขาย คนซื้อไปติดใจส่วนเดียวกันอ่ะ กินเลย กล่องครึ่งโลเป็นถุงโลนึงอ่ะคุณพี่
พี่เลือกเลยเนี่ยร้อยอันนี้โลกว่าอันนี้ก็ร้อยหนึ่ง อันนี้ก็ร้อยหนึ่งมาเร็วคุ้มมากร้อยเดียวร้อยเดียวหยิบได้เลยชอบอันไหนเป็นกล่องก็ร้อยหนึ่งกล่องลูกใหญ่สุด
เอาไปเถอะบอกอร่อยก็อร่อยเชื่อลองกินกินเลยพี่ไม่ต้องใส่
เป็นกล่องสวยมากใช่ไหม ร้อยเดียวร้อยเดียว
3 โลเลยนะ
หยิบได้เลยนะมาถึง
อร่อยไม่เสียดายตังค์
ร้อยเดียวพี่ร้อยเดียวหยิบได้เลย
น้ำยำ
อันนั้นอีกรุ่นนึงคนละสวนกัน130นะ อันนี้มันรุ่นสอง
พี่ถุงละร้อยเดียวพี่ถุงละร้อยเดียวหยิบได้เลยนะคะร้อยเดียว
ร้อยเดียวจ้า
ค่ะเลือกเลย
เอาไป80ป่ะซื้อเลย เอาไม่เอาพี่ลดให้แล้วนะ
ร้อยเดียวเลยจ้ะหยิบได้เลย
เอา3 โล 100เหรอ
เป็นกล่องนี้ลูกใหญ่มากพี่จ๋าเลือกดิชิมเปล่า เดียว ไหมพี่มันสวยมาแล้ว เปรี้ยวๆหวานๆถ้าแดงจัดจะหวานเจี๊ยบหวานสุด เพิ่มอะไรไหมคะ ใส่อะไรเพิ่มไหม ร้อยเดียวร้อยเดียว ฮะ ว่าสีเขียวก็หวานข้าวโพดแล้วก็ พี่ชิมดิชิมได้
อ๋อ
มันมาจากอินเตอร์เต็
มีเพิ่มปลากรอบ 10 บาทข้าวโพด 10 บาทไข่แดง 10 บาท
แล้วก็กลายเป็นสีแดงพี่เดินไปเดินมาตอนกลางคืนกลายเป็นสีแดงแต่มันจะร้อยเดียวก่อนได้เลยค่ะ
เลือกได้เลยนะครับ
แถมดิ ใช่แถมเลยพี่
ยำปูม้า
ของเรา75 บาท ไม่ยอมแต่ของเรา80 บาท หวานหวาน แล้วค่ะ เลือกเลยพี่เลือกได้เลย เกินแม่ประมาณ2 โลอ่ะ7-8 ขีดใส่เยอะ ใส่เอาไหม เอาช่างเหรอได้พี่ร้อยเดียวร้อยเดียวมาเร็วถุงละร้อยเดียวร้อยเดียวพอพี่ร้อยเดียวจ้ะโลกว่าพี่ถุงละร้อยเดียวหยิบได้เลยร้อยเดียวนี่โคตรสวยพี่มาเร็ว นี่ก็ใหญ่พี่เนี่ยร้อยเดียวร้อยเดียวมาเร็วร้อยเดียวหยิบได้เลย อันนี้ก็โลกว่าพี่ประมาณโล3โล4ร้อยเดียวเอาลูกใหญ่อันนี้ก็ร้อยเดียวเนี่ยพี่ร้อยเดียวหยิบได้เลยอันไหน หยิบได้เลยนะคะ60 บาทพี่ ค่ะเบอร์ค่ะแถมหน่อยร้อยเดียวพี่ถุงละร้อยเดียวหยิบได้เลย ร้อยเดียวร้อยเดียว ร้อยเดียวพี่ร้อยเดียวนี่เดี๋ยวมีน้ำจิ้มใครเอาเพิ่มบอกได้นะคะเท่าไหร่คะพี่ ค่ะร้อยเดียวร้อยเดียวร้อยเดียวค่ะพี่ร้อยเดียว
มาแล้ว
ลูก150 370
อ๋อ นี่ไงลูกค้าก็มาเลือกเลย
370
หยิบใส่ตะกร้าได้เลย คนละ5ตัว5ตัวไปเลย
พี่ค่ะลดให้นะคะ ลดให้นะคะ
พี่คะใส่ไข่แดงด้วยนะคะ
ร้อยเดียวร้อยเดียว
อ๋อ วันนี้ไข่แดงหมด
ค่ะ ต่อพี่ร้อยเดียวจ้าหมุนเลือกเลยรวมได้นะคะร้อยเดียวจ้าเลือกเลย ต่อพี่ร้อยเดียวจ้ะพี่จ๋า พี่จ๋าเลือกเลยส้มหวานมากแกะชิมได้เลยนะคะส้มโคตรสวยเลยพี่เลือกเลยเร็ว ต่อพี่ก็ร้อยเดียวพี่ร้อยเดียวหยิบได้เลยร้อยเดียว พี่จ๋าชิมก่อนนะจ๊ะร้อยเดียวจ้ะพี่ก็ลูกเล็กก็โลกว่าเลยนะร้อยเดียวผมไปเลยจ้ะลูกใหญ่นี่พี่ใหญ่เป็นแป้งเลยร้อยเดียวแล้วหยิบได้
เลือกได้เลยครับ
องุ่นก็รวมได้นะคะ
หอย100 บาทครับชุดละ100
ร้อยเดียวพี่ถุงร้อยเดียวมาเร็วร้อยเดียวพี่ด้วยนะจ๊ะวันนี้ร้อยเดียวจ้ะหยิบได้เลยพี่มาชิมหน้าชิมเอาสตอรี่เหรอ เอาไหมอ่ะเร็ว
มีปูครับ
ร้อยเดียวร้อยเดียวอันนี้ก็ได้เยอะหน่อยเป็นกล่องก็ร้อยเดียวนะกล่องถุงละร้อยเดียวหมดเลยพี่เลือกได้เลย ถุงละร้อยพี่จ๋านี่หมูหาแม่
ใช่มีปูด้วย
ไม่ต้องเห็นมาก
ร้อยเดียวร้อยเดียว เป็นกล่องก็ร้อยเดียวพี่เป็นกล่องลูกใหญ่สุดถ้าเป็นถุงก็ร้อยเดียวเหมือนกันนะสวยมาก จ๋าเลือกเลยส้มก็หวานมากพี่แกะกินได้นะคะ45ค่ะ40 บาทพอพี่ลดให้ ไม่3 โล 100เหรอ ไม่ได้นะได้40 บาท3 โล 100ด้านหน้าลงมาได้ เลือกเลย ยังอันนี้ลูกใหญ่ คนขึ้นทุกวันเลยนะคนจะ ร้อยเดียวร้อยเดียวถุงละร้อยเดียวเป็นสตรอเบอรี่ร้อยเดียว
อันนี้หวานมาก ใช่เมื่อวานลูกเล็กไง
ร้อยเดียวร้อยเดียวรวมได้พี่จ๋าที่ถุงยางพี่จ๋าเลือกเลย เอาถุงลูกค้าลูก
FC ที่อยู่ ใกล้ๆแถว บางพลีบางบ่อนะครับผม กิ่งแก้วนะ ถ้ามีโอกาสมาเที่ยวตลาดนัดเรือบินก็บ่าวนิพนธ์แนะนำอีกร้านนี้เลยนะผมกับร้านดวงเจริญ ยำปูม้านะผม5ตัว100 บาทนะครับผม ถ้าตัวเดียว25 บาทนะแต่ส่วนมากลูกค้าก็จะสั่งไป ทีละ5ตัวเลยนะผมนี่เลย ลูกค้าก็เลือกอยู่ฝั่งโน้นอยู่นะครับผม
ร้อยเดียวร้อยเดียว ร้อยเดียวพี่ร้อยเดียวหยิบได้เลย ต่อดีพี่มาเร็วดิร้อยเดียวถุงละร้อยเดียวพี่จ๋าเลือกเลย
โทษนะ ลูกค้าลูกค้า
เรียบร้อยนี่ก็สองอย่าง
สตรอเบอรี่ถุงละร้อยถุงละร้อยหยิบได้เลย ร้อยเดียวพี่จ๋าร้อยเดียว ถุงละร้อยพี่จ๋าหยิบได้เลยนะหวานหวานพี่สดหวานนะชิมได้เลยจ้ะพี่จ๋า พี่จ๋าที่ถุงยางเลยนะพี่จ๋าอันนี้ก็ร้อยเดียวลูกเกดสุดอันนี้ก็ถุงละร้อยพี่อันนี้โลกว่ามาโล
หอยนางรมชุดหนึ่งครับ
เอาไปแค่ร้อยเดียวลูกค้าจ๋าไปแค่ร้อยเดียวเลือกได้ชิมได้ทุกอย่างเลยจ้ะพี่จ๋าเลือกเลย
101 บาทเฮ้ย100 บาทครับ
องุ่นก็รวมได้นะคะเขียวดำร้อยเดียว
แวะมากินได้เลยนะผมมาอุดหนุนได้เลย
900ใครคะ ของพี่พัน800นะคะ ถามได้ค่ะลูกค้า800ค่ะ
เลือกได้เลยนะครับ
ก็มันมา40 บาทเลย40 บาทอย่างเดียวเหรอคะ แต่พี่จ๋าขอบคุณมากนะสตรอเบอรี่ร้อยเดียวเลยนะร้อยเดียวพี่ถุงละร้อยเดียวหยิบได้เลย
นี่อันนี้ก็เพิ่มปลากรอบด้วย
รวมได้ค่ะรวมได้เอาของหวานได้นะเลือกเลย สีอะไรคะ สีดำค่ะลูก
นี่เรียบร้อย